ส้มตำสูตรอุบลนะครับ
อืมบนด้วยเอาบน
ตอนนี้ก็น้าสาวอีกคนนึงครับ เดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานีมาชิมครับ ส้มตำสูตรอุบลครับ โอ้โห
มาจากอุบลคนชิมมาจากอุทัย
นี่มีมีขนมจีนด้วยครับ มีขนมจีนนะครับเอ่อ
แซ่บกันใหญ่เลยใช่ไหมลุมกัน
เฮ้ย
ครับ
ใหญ่เลย
ตอนนี้
อุบลหมดแล้ว
รายการ รายการของเอ่อโกเอสคิดถึงเธอออนทัวร์ทุกความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ อันนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วอ่ะเดี๋ยว ขอเชิญแขกท่านผู้ใหญ่กันนั่งนั่งนั่งกินก่อนครับ
ปลาร้าน้อย โอ้
อืมอันนี้พระเอกกินก่อนครับโอ้โหส้มตำสูตรอุบลครับ
ใส่ปลาร้าดิปลาร้าอุบลเนี่ย
ครับครับครับอันนี้ก็
ปลาร้าหมดแล้วเดี๋ยวใส่
ครับ
นี่ไข่
อืม
ตอนใหญ่ที่เขาขับอ่ะ
มาดูก่อนครับ อันนี้ผมถ่ายแล้วรอบๆผมก็จะกินบ้างแล้วครับ
อืม
เนี่ย
ป๊าด
อืมลมเลย
อร่อยนะเนี่ยครับดูท่าทางแล้ว
ตัวใหญ่ปลาร้าเจ้า
น้ำจิ้มมาจากในครัวแล้วครับ ชิมมาจากในครัวแล้วครับ
เฮ้ยกินได้หลายคนอร่อยว่ะ
อืม
เซ็กเอ้ย
อันนี้ผมก็
เนื้อปลาร้า
ชิมมาจากในครัวแล้วครับ เดี๋ยวเติมแสงเลยนี่ก่อน
แดงเอาละเอ็ดเอา
เดี๋ยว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  อันนี้เราใส่ขนมจีนไปหน่อยครับ
เผ็ดเอาเผ็ดเผ็ด เออพูดเลยคุณเลย
นี่จุดเด่นจะอยู่ที่ขนมจีนด้วยครับ
เออจะเดี๋ยวไป
ผมลองชิมก่อนครับ อันนี้หน้ากล้องนะครับ
อร่อย
อร่อยครับ สุดยอดครับ
คนตำอร่อยหมด
อืม ชิมกันก่อนครับ
ที่ตำซั่วตำซั่ว
โอ้แดดก็ร้อนนะครับ
นี่เราได้หญิง
อันนี้กินกันพร้อมทั้งครอบครัวเลยครับวันอาทิตย์ครับ นะครับ
โอ้อยู่หน้ารถใครเอาไปวางไว้นู่นนะ
อืม ป๊าดอร่อยจริงๆ เดี๋ยวขอตำมะม่วงสัก อีกสักนิดครับตำมะม่วงครับสูตรอุบลครับ
เนี่ย หมดตัว อืม
จุดเด่นอยู่ที่กุ้งแห้งครับ
นี่ใส่
หอมครับ
ขนมจีนใส่ขนมจีนมันยัง
นะครับ เป็นแบบบ้านๆครับสุดยอดครับ
คั่วเลย ปลาไหลอยู่ตัวไงวะ
อืม
กันว่าเฮ้ย
โอ้โหพริกแล้วเผ็ดเนี่ย
อืม นะ
เผ็ดนะพริกแห้งมันเผ็ดเออ
เผ็ดเนี่ย
ขอจบรายการเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวออกไปธุระก่อนครับ